ผลหมากรากไม้ของหวานอันบริสุทธิ์อุดมเลิศด้วยอินทรีย์ขออัญเชิญเทพยดาทุกชั้นฟ้าทุกราศีครับขอเรียนเชิญคุณชัยพลนะครับคุณสมพรนะครับลุงพลป้าแตนโปรยข้าวตอกดอกไม้ หน้าพระพาพิธีชัย บรมครูปีพาทบรรเลงเพลงโปรยข้าวตอกดอกไม้ตอนอัญเชิญ โปรยข้าวตอกดอกไม้ให้วังปู่ปาริจิตบ้านจำปาดงแห่งนี้ เปิดทรัพย์ในดินสินในน้ำเปิดโชคเปิดลาภเปิดความสำเร็จเปิดให้เป็นสิริมงคลต่อการดำเนินชีวิตให้มีความสุขความเจริญคิดสิ่งใดก็ให้สำเร็จเป็นเงินเป็นทองเป็นเพชรนิลจินดาเกิดโชคเกิดลาภเกิดความสมบูรณ์พูนสุขเกิดความสมบูรณ์พูนผลขอเทพยดาทุกพระองค์จงประทานพรและคุ้มครองให้ตลอดดังข้าพเจ้าจะอ่านโองการอัญเชิญเทพยดาเจ้าทั้งหลายพระนารายณ์เป็นธิบดีพระอิศวรผู้มีศักดาเดชเป็นจอมมงกุฎเกศไก่เลิศลาข้าพเจ้าขออภิวาทวันธนิยบูชาอันหนึ่งพระอุมาภวตีมีสีเฉลิมโลกขอจงมาช่วยดับโศกให้เสื่อมหายอันหนึ่งพระเพลิงพระพายพระคงพระโยมพระกาท้าวจตุโลกบาลทั้งสี่พระภูมิเจ้าที่เจ้ากุมภา องค์ปู่ยศสุวรรณนาคานาคราชแม่พระธรณีแม่พระคงคาพระสุริยะจันทร์เจ้าทั้ง12พระองค์อันทรงมเหสรข้าพเจ้าจะขอยอกรขึ้นเหนือเสียนต่างธูปเทียนทวาลาพรประสิทธิ์ด้วยมนต์ จงประสิทธิ์แก่ข้าพเจ้าผู้อาราธนามาขออัญเชิญเทพยดาทุกพระองค์มาประทานพรในงานพิธีมงคลในวันนี้ทุกๆพระองค์
เจ้ายังกับเจ้าหาย พ่อแล้วยังกับเจ้าหาย
โชคลาภเงินทองหลั่งไหลมา เอาช่วยกันเก็บเงินทองโชคลาภการเงินการงาน เปิดให้ล้ำเลิศไม่ต่ำกว่าคนไม่จนกว่าใคร เปิดให้เงินไหลกองทองไหลมาเปิดให้โชคลาภพูนทวีเปิดทรัพย์สินที่ดินสวนไร่นาเปิดให้รวยรวยรวยทุกวันรวยทุกเดือนรวยทั้งปีรวยด้วยบารมีองค์ปู่ปาริจิตนาคราชประทานพรด้วยเถิด
โอ้โหสนุกมากเลย FC โอ้สนุกเก็บเหรียญกันมากเลยนะดอกไม้นะคะ โอ้ โห เก็บกันสนุกเลยนะคะเนี่ยคนโปรยก็สนุกมากเลยนะ FC ว้าว